เก็บพริกทุกคน วิธีเก็บพริกในต่างประเทศนะ ทุกคนก็ต้องล้างพริกให้สะอาดแล้วก็เด็ดขั้วออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามาผึ่งลมไว้อย่างเงี้ยให้แห้งเลยนะคะ พอหลังจากแห้งสนิทแล้วทุกคน เราสามารถเก็บพริกได้เป็นเดือนเป็นปีก็ได้นะคะ ถ้ามีเยอะ แต่ยังจะเก็บได้เป็นอาจจะเป็นเดือน เพราะพริกบ้านเพื่อนมีเยอะ พอเราไปเที่ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเก็บมาอีก แต่อันนี้เก็บได้เป็นเดือนเลยทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่แพ็คถุงไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถุงเนี้ยก็ผึ่งไว้ ยิ่งล้างก่อนจริงๆไม่ต้องล้างก็ได้ แต่เราก็ล้างไว้ก่อนนิดนึง ล้างผึ่งไว้แห้งแล้วก็ล้างพริกเสร็จ ล้างให้สะอาด เด็ดขั้วนิดนึง บางครั้งลูกเล็กๆไม่จำเป็นต้องเด็ดก็ได้นะ บางอันก็ไม่จำเป็นก็เด็ดก็ได้ เราอาจจะกินขั้วมันได้นะ แต่ถ้าเราเด็ดก็สะดวกเวลาเรามาทำอาหารอีกทีนึง เราผัดกะเพราเราก็ไปใส่สักเนี่ยพริกเงี้ยใส่ตอนแรกยังใส่เป็น10 เม็ดเลย เดี๋ยวนี้ท้องเสีย กินพริกเยอะเพราะได้พริกมาจากบ้านเพื่อนเยอะหลังๆเขาบอกว่าท้องไม่ดีอาจจะเป็นเพราะพริกนะ ยังก็เลยต้องอย่างนี้แล้ว เอามาทำไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแพ็คเก็บเข้าถุงแล้วก็เก็บในช่องฟิตเลยนะคะ อันนี้คือการเก็บพริกในต่างประเทศค่ะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนก็จะเป็นรูปร่างเนี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถเอาไปเก็บไว้ในช่องฟิตได้เลยเนี่ยเก็บได้เป็นเดือนเป็นปีเลยนะคะทุกคนการเก็บพริกในต่างประเทศ แล้วยังก็พอเสร็จอย่างนี้เสร็จยังก็เอาไปใส่ในช่องฟิตเลยนี่เอาไปใส่ช่องฟิตไม่ใช่ช่องธรรมดานะคะทุกคนต้องช่องฟิตข้างบนเลยนะคะ นี่ต้องเอาไปใส่ช่องฟิตอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้คือการเก็บหลักการเก็บพริกในต่างประเทศที่ได้อยู่เป็นเดือนเป็นปีเลยทุกคน นี่เห็นไหมของยังมีกระพงกะเพรา มีพริกนี่คือการเก็บ แล้วเก็บพริกพริกป่นข้าวคั่วอะไรเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลยทุกคนสำหรับอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีเลย เวลากินเราก็เอาออกมาใส่เลย อันนี้กะเพรายังเน้นกะเพราไว้เยอะมากเลย ขอบคุณนะคะทุกคนที่ฟังคลิปจนจบ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ